ทำไปเถอะ แต่ว่าต่อไปไม่ไปลุ้นแล้ว เชิญทำไป จะทำไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็เชิญท่านทำไปก็แล้วกัน นั่นมาเรื่องของท่าน เราไม่ต้องโกรธเคืองกัน เพราะว่าท่านก็ มโนสุจริตคิดดีอยู่เหมือนกัน ซึ่งผมอธิบายพี่น้องประชาชนแล้ว ผมจึงขออนุญาต พูดจากับพี่น้องประชาชนว่าอย่าไปโกรธเขา ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องเสียใจ ผมถือว่าสิ่งที่เขาแถลงออกมาในแถลงการวันนี้ ยังดีกว่าคนที่ทำเฉยอยู่อีกเยอะแยะเลยในบ้านในเมือง ยังดีกว่ามนุษย์ขี้สงสัย ที่ตั้งข้อสงสัยทุกอย่างทำได้หรือทำได้ไหมสารพัดปัญหา วันนี้วุฒิสภา เขาได้แสดงความชัดเจนว่าเขาคิดเห็นเหมือนมวลมหาประชาชนว่า ประเทศนี้ต้องมีนายกโดยเร็ว ประเทศนี้ต้องมีนายกที่มีอำนาจเต็ม ถึงจะมาแก้ปัญหาประเทศได้ ถึงจะมาปฏิรูปประเทศได้ และเขาคิดเห็นเหมือนเราว่าต้องปฏิรูปประเทศโดยเร็วนี่ก็เหมือนกัน ที่สำคัญที่สุด อ่านฟังแถลงการของเขา อย่างคนที่มองโลกสวย ผมว่าเราต้องขอบคุณเพราะเขาประกาศว่า เขารับที่จะ ทำหน้าที่นี้ เขารับภาระนี้ คือภาระหน้าที่ที่จะหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ให้กับประเทศนี้ อันนี้ต้องขอบคุณ จะได้ไม่ต้องเถียงกันต่อ จะไม่ต้องพูดกันเรื่องข้อกฎหมายอะไรอีก ส่วนเขาจะทำไปเมื่อไหร่นี่ เสร็จเมื่อไหร่โดยเร็วของเขานั่นแปลว่ากี่วัน เราก็คงไปคาดคั้นบังคับเขาไม่ได้ ถามว่าแล้วเราจะทำยังไง แล้วเราจะทำไงคืนนี้นอนไม่หลับ คืนนี้เราหงุดหงิดอ่ะ คืนนี้เรา เรามีปัญหาในใจอ่ะ พี่น้องทั้งหลาย เขาทำหน้าที่ของเขา เราทำหน้าที่ของเรา เขาทำให้ทันอกทันใจเราไม่ได้ ไม่รู้เขามีปัญหาอะไร หรือเขามีแล้วเขาบอกเราไม่ได้ เราก็พยายามเข้าใจเขาหน่อย แต่ว่าอย่าผิดหวัง อย่าสิ้นหวัง อย่าท้อแท้ อย่าหมดกำลังใจ เรายังมีส้นตีนของเราอยู่ เรายังมีหัวใจของเราอยู่ หัวใจของคนที่รักชาติรักแผ่นดินและไม่ยอมแพ้ เพียงแต่ว่า ทำงานยากขึ้น ตัดสินใจยากขึ้น ถ้าวันนี้ วุฒิสภาเขาเลือกนายกให้เราได้ เราก็นอนหลับฝันดี รอฉลอง รอวันกลับบ้าน แต่เมื่อวันนี้เขาเลือกให้เราไม่ได้ ถ้าคือวันนี้ในแถลงการ เขาปฏิเสธซะเลยว่าเขาไม่ทำ หรือเขาทำไม่ได้ เราก็ตัดสินใจง่ายเพราะเราประกาศไว้แล้วว่าเราจะทำเอง แต่แถลงการของเขาวันนี้เนี่ย มันทำให้เราไม่เห็นอนาคต เราไม่รู้ว่าเรื่องมันจะจบเมื่อไหร่ เราไม่รู้ว่าเขาจะให้เรานอนอยู่กลางถนนอีกกี่วันกี่คืนกี่เดือน และเราก็รังยังรักเขาอยู่ ว่าเขาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเป็นองค์กรนิติบัญญัติเพียงองค์กรเดียวในรัฐธรรมนูญซึ่งเราพอจะฝากผีฝากไข้ได้บ้าง มันถึงทำให้เราตัดสินใจยาก ผมขอปรึกษาพี่น้อง ผมปรึกษาว่า เราเดินหน้าของเราต่อไปพี่น้องเอาด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือไม่ ใจเย็นๆนะ สำคัญนะเรื่องนี้ ตัดสินใจผิดเรื่องใหญ่นะ ผมเรียนพี่น้องก่อนนะว่าใหญ่สุดเลยในชีวิตที่ต่อสู้มาทั้งหมด โปรดสงบ ทำใจให้นิ่ง กุมสติให้มั่น แล้วค่อยๆตอบใหม่ ผมจะถามอย่างนี้ พี่น้องทั้งหลาย ได้ฟังแถลงการนี้แล้ว และผมได้อธิบายอย่างตรงไปตรงมาด้วยความจริงใจแล้ว ถ้าพี่น้องทั้งหลายเห็นว่า เราควรจะอยู่กันเฉยๆสงบสงบ รอให้วุฒิสภาเขาทำหน้าที่ต่อไป โปรดเป่านกหวีดส่งเสียงโห่ร้องขึ้น มีเสียงนกหวีดนะฮะใช้ได้ ฟังให้ดีนะ คนที่เป่านกหวีดนั้น แปลว่า นั่งรอนะ รออยู่เฉยๆนะ วุฒิสภาเขาจะทำเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขานะ เอาไหม ไม่เอาแล้วเป่านกหวีดมาทำไม ถ้างั้นผมถามประการที่สอง ว่า ถ้าใครเห็นว่า วุฒิสภาจะทำงานของเขาไปกี่วันกี่ อาทิตย์ก็ปล่อยให้เขาทำของเขาไป ส่วนพวกเราก็เดินหน้าตามแนวทางของเราที่คุยเอาไว้ ใครเห็นด้วยกับแนวทางนี้ส่งเสียงขึ้นมาเป่านกหวีดขึ้นมา มีเฉพาะข้างหน้านี่ใช่ไหม ข้างหลังเอาด้วยชูมือนะ คนที่อยู่ที่บ้านก็ชูมือกับลูกกับสามีกับภรรยาก็แล้วกัน ตกลง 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 เราเดินหน้าของเรา เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น วันพรุ่งนี้ ขอเชิญ แกนนำ ของกปปสจังหวัดต่างๆเครือข่ายต่างๆสถาบันการศึกษาต่างๆวิศวกร บุคลากรทางการแพทย์ข้าราชการ ที่จัดตั้งขึ้นเป็นกปปส ในแต่ละกรมในแต่ละกระทรวง เอาผู้แทนมา แห่งละหนึ่งคน พรุ่งนี้ ประชุมกันที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเวลาบ่ายสองโมงตรง เราจะได้ไปปรึกษาหารือกัน ถึงการปฏิบัติการยึดคืนอำนาจอธิปไตยกลับมาเป็นของปวงชนชาวไทย ทำงานคู่ขนานกันไป กับวุฒิสภา ใครจะสำเร็จก่อนกัน ไม่โกรธกัน ไม่ผลักไสใคร เขา มีความจำเป็นมีวิธีทำงานของเขาเชิญเขาทำไปเรามีความจำเป็นมีวิธีคิดวิธีทำงานของเราเราขอทำของเราไปพรุ่งนี้เราปรึกษากัน และก็ขอส่งข่าวนี้ ไปถึงพี่น้องประชาชนที่ยังอยู่ที่บ้าน ถ้าท่านเห็นด้วย เตรียมตัวตั้งแต่ก่อนนอนคืนนี้ เตรียมตัว วิธีของเรา ทำสำเร็จได้ด้วยวิธีเดียว คือต้องมีพลังของมวลมหาประชาชนยิ่งใหญ่ไพศาลจริงๆ เอารองเท้าผ้าใบมาผูกเชือกได้แล้ว เตรียมถุงนอนมาได้แล้ว ถ้าพรุ่งนี้ ที่ประชุมของตัวแทน เครือข่ายองค์กรทั้งหลาย ตกลงแผนปฏิบัติการอย่างไร ก็จะประกาศให้ทราบ แล้วลงมือปฏิบัติการด้วยกัน เตรียมตัวไว้ และถ้าเดินทางมาได้ มาได้เลยตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป พรุ่งนี้วันเสาร์ ไม่ต้องมีข้ออ้างอื่น เรื่องที่จะพากิ๊กไปช้อปปิ้งมาช็อปที่นี่มีของให้ช็อปเยอะ จะพาลูกพาเมียไปหาของรับประทานมานี่มีทุกแขนงมีทุกภาคของประเทศ มาได้เลย และเราจะได้ลงมือปฏิบัติการเรียกคืนอำนาจอธิปไตยมาเป็นของปวงชนชาวไทย ทำด้วยกัน เรื่องนี้กำนันทำคนเดียวไม่ได้ แล้วบอกให้รู้เลยนะ ก่อนมานะตัดสินใจให้ดี ทำครั้งนี้ ถ้าไม่สำเร็จ ติดคุกกันเยอะเลยผมจะบอกให้ ผมคนหนึ่ง โดนก่อนเพื่อน แต่จะไม่ซัดทอดใครเลย ไม่ต้องห่วง ทำให้เต็มที่ ถ้าพี่น้องมวลมหาประชาชน ออกกันมายิ่งใหญ่ไพศาลเป็นล้านล้านคน